สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง RAF4EL แล้วก็คุณเคียวยะคุงนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยพี่ปากับคุณเคียวยะคุงนะคะ ก็จะมาเอาชีวิตรอดนั่นเองยู
แฟนคลับ Official
ก็คือวันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดที่อ่าไม่เหมือนใครนะคะ ก็แบบไม่ได้เออมันไม่ธรรมดาอะพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะทุกคนนะ
มันไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะทุกคนก็คือการเอาเอาชีวิตรอดโดยมีอุปกรณ์ copy paste ก็คือเอ่อก๊อประวางอะ
ฮะ
ใช่ก็คือแบบก๊อปก๊อปหญ้าแล้วก็มาวางไว้ตรงเนี้ยเอาหญ้ามาวางไว้ตรงเนี้ยใช่ copy อะ
ไม่เชื่อ
จริงก็คือคือคือเข้าใจไหมแบบว่าเราอยู่ในโหมดครีเอทีฟอะเราสามารถอ่ากดเมาส์กลางเนี่ยมันสามารถก๊อปก๊อปบล็อกต่างๆมาได้แล้วใช่ไหมล่ะแต่เราเนี่ยมีโหมด survival เราสามารถก๊อปบล็อกต่างๆนานาเนี่ยมาได้หลายๆชิ้นเลยอย่างเช่นแบบฉันอยากได้เพชรฉันก็ต้องก๊อปปี้เพชรมาเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วฉันก็จะได้เพชรอะไรอย่างเงี้ยเป็นไง
เจ๋งเลยนะอย่างนี้ก็
อ่าโอเคก่อนที่ไปดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปช่อง RAF4EL แล้วก็คุณเคียวยะคุณกันด้วยนะคะถ้างั้นเราก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าค่ะไปกันอย่างแรกเลยนะคะทุกคนเราก็จะต้องไปหาของนั่นเองนะคะเราก็จะหาของในหมู่บ้านนั่นเองนะคุณเคียวยะคุณช่วยแยกแยะหาของหน่อยโอเค
คืออะไร เฮ้ยผมหาของ
อุ้ยเราได้อ่านาฬิกานะคะเอ้ยเข็มทิศนั่นเองนะคะแล้วก็มีขนมปังนะแล้วก็
เฮ้ยผมผมได้
ได้ได้อะไรได้อะไร
ได้เตียงผมจะนอนแล้ว
เฮ้ยคุณยะต้องได้หมวกด้วยได้ชุดได้เหล็กมาเยอะแยะเลยโอเค
เฮ้ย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 ทำ
นะได้ที่ขุดมาด้วยนะทุก
คุณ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 โกงปะเนี่ย
อ่ะแล้วก็นี่นี่เอาไปไม่ได้โกงค่ะ
เฮ้ยโคตรเท่
achievement ขึ้นขนาดนี้นะ
โคตรเท่
โอเคแล้วต่อไปกล่องในบ้านหลังนี้ล่ะเอ้ยมีรองเท้าหนังคุณยายะเอารองเท้าไป
เฮ้ยรองเท้า
รองเท้าอยู่ไหนอ่านี่ปึ๊บ
นี่นี่นี่
โอเคนี่นะคะอุ้ยถือว่าได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะแล้วมีอีกบ้านหลังนึงมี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 ไหมมีไหม
นี่มีมีหัวหาร
อาหารเนาะคุณไม่เก็บไปล่ะ
คุณคุณเก็บกันเลย
คุณเก็บไปด้วยสิอ๋อโอเคโอเคอาหารนะแล้วก็เดี๋ยวไปแบ่งกันนะคะทุกคนปึ๊บ
เฮ้ยอาหารอีกแล้วเอ็มมาเล่าด้วย
โอเคต่อไปตัดไม้ก่อนนะคะเพราะว่าการเอาชีวิตรอดเราเนี่ยเอ่อไม้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะที่จะเอาชีวิตรอดอยู่ได้นั่นเองนะทุกคนนะ
ผมผมไปแลกขวาน เอ็ม บี ซี มาผมจะรับหกอันแล้วผมแลกมา
อ๋อได้เหรอ
นี่นี่ได้ได้
โอเคคุณตัดเลยตัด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 ช่วยตัด
นี่ผมผมมีสองอันผมมีสองอัน
อ้าวมีสองอันเหรอไหนไหนไหน
Yes sir
เอาคุณอ๋อคุณให้มาแล้วโอ้โหโคตรดีเลยอ่ะคุณเฮียคุณคนใจดีนะ
เลยแบบสบายบี
อืมเมื่อกี้ เออเหมือนหมู่บ้านเนี้ยมันจะมีโกเลมอีกสองตัวไม่ใช่หรอแล้วอีกตัวนึงหายไปไหน
ผมกินไปละ
อ้าวคุณเคียวยะเออคุณช่วยคุณลิ้นพันคุณเคียวยะคุณเคียวยะคุณกิน
เออ
iron golem ไปแล้วหรออีกตัวนึงอ่ะไม่นะ
อย่างอ่ะผมเคี้ยวมา
โอเคอ่าสงสัยมันน่าจะหายไปแล้วนะคะ อืมอย่างแรกเลยนะคะ วิธีทำอุปกรณ์ copy วางนะคะ ก็จะมีไม้นะคะ แล้วก็มี stick นะคะ เป็นองค์ประกอบในการทำนั่นเองนะคะอ่าทุกคนดูตามเลยนะ นี่มี stick อย่างนี้นะคะ ไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ตามด้วยเหล็กรอบข้างนะคะ ก็จะเป็นอ่าเป็นหวาดนั่นเองนะคะ ไว้ copy วางนะคะอ่าก็คือเขาบอกว่า
แต่ได้เพชรเนี่ยนะ
เดี๋ยวสิ <laughs> copy place วาดนะคะ ก็คือคลิกอะไรนะคลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายเนี่ย ก็สามารถเอ้ยใช่เออคลิกขวาคลิกซ้ายนะคะ สามารถ copy วางได้นะทุกคนอ่าอย่างเช่น shift คลิกขวา เอ้ยคลิกซ้าย เอ้ยคลิกนี้แล้วก็อย่างนี้ปะ <laughs> อย่างนี้เออใช่ใช่อย่างนี้
เฮ้ย
เออใช่ประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหมมันก็จะก๊อปวางนะคะ
เค
คลิกขวาก็วางนะ คลิกซ้ายก็ก็ทำการก๊อปนั่นเองนะคะทุกคน คลิกซ้ายสิอ๋อ
คลิกขวาไม่ใช่เหรอคลิกขวาก๊อปเนี่ย
เออนี่ เนี่ยได้ได้ก๊อปละ <laughs> ขอโทษขอเนี่ยได้ได้ได้ขอโทษก็คือนี่เราก็สามารถ copy ของต่างๆมากมายได้นะคะ ทุกคนนะ โอเคถ้างั้นเราก็ไปนอนสักคืนดีกว่านะ ให้มันเช้าดีกว่านะ คุณเคียวยะอ้าวนี่ไงโกเลมมาตัวหนึ่งแล้ว
ได้เลย เอานอนละ
อะไรอ่ะ
มึงคุยด้วยหรอก
คุณ เดี๋ยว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 ทำหวานให้อันนึง เดี๋ยวฆ่าโกเลมอีกตัวหนึ่งก่อนนะ เออเออ
แต่คนเลยมันไม่สู้เลยเว้ย
นี่ โอ้ว่าทำไมไม่สู้มันอาจจะบั๊กก็ได้นะทุกคน
นี่
อ้าวโอเค ได้เท่าไหร่ โอเคได้ห้าอัน เดี๋ยวไปหาเพิ่มอีกแล้วกันนะคะ เดี๋ยวให้คุณเคียวยะด้วย โอเคถ้างั้นแยกแยะกันนอนนะคุณเคียวยะอ้าวลุงลุงขอนอนด้วย โอเคนะคะ เช้าแล้วนะทุกคนนะอ่ะเจ้าซอมบี้มาอ้าวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเอ้ยตกใจ เอ้ยตกใจนะเออ
เฮ้ย
โอเค ก็อ่ะคุณเชียยะเรามาแบ่งอาหารอ้าวคุณเชียยะมา มา เอาไป โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปหาพวกเหล็กเพิ่มนั่นเองนะอ่ะอุ้ยมีแอปเปิลด้วย โอเคเดี๋ยวขุดลงไปเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนนะ โอเค
ได้ไม่ทำให้คุณเลยไม่ใช่เหรอ
ทำไมเราไม่ทำเป็นบล็อกเหล็กไปเลยวะ แล้วเราก็ก๊อปปี้ก็ได้นะ
ใช่
โอเค แต่ตอนเนี้ยเรายังไม่เจอเหล็กเลยนะคะ โอเค อ่ะคุณเฮียคุณลงตามมานะ เผื่ออาจจะเจอสิ่งต่างๆ
ได้เลย
นานา เอ้ย นานามากมายนั่นเองนะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวจะใส่เอฟเฟกต์ในการมองเห็นแล้วกันนะ เดี๋ยวทุกคนมองไม่เห็นกันนะคะทุกคน โอเค เราก็ทำการใส่อ่าเอฟเฟกต์มองเห็นให้ได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยแบบว่าไม่ต้องเพ่งมองอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็จะได้เห็นกันชัดๆเลยนั่นเองนะ เดี๋ยวภารกิจแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง <laughs> ลิ้นพันเนาะ เดี๋ยวเราก็จะต้องหาเหล็กให้คุณเคียวยะนั่นเองนะ เพื่อที่จะได้หวาด copy place นั่นเองนะทุกคน โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงข้างล่างสักทีเนี่ย เฮ้ย เมื่อไหร่จะถึงแบบเป็นถ้ำอะไรเงี้ย
ขุดไปขุดไปเรื่อยๆเจอเพชรแน่นอน
โอ้ยมันจะถึงเหรอ ตอนนี้แค่ขุดมาตื้นๆเองนะคุณเคียวยะ โอเคนะคะทุกคนเราขุดลงมาลึกพอควรแล้วนะคะ ก็ขุดลงมาประมาณ วาย สิบแปด แล้วนะทุกคนนะ แต่ตอนนี้นะยังไม่เจอถ้ำอ๋อเจอแล้ว <laughs> เอาพูดไม่ทันไร ไม่พูดไม่ทันขาดคำเจอแล้วนะทุกคน โอเคลงมา โอ้โห แถวนี้น่าจะมีแร่เยอะเลยนะทุกคนแต่คือเจ้า creeper เนี่ยมันมันไม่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 อยากจะคุยด้วยสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองดูข้างบน
ใช่มันจะมีกระโจนใส่คุณแล้วจะมาตุ้ม
อู้ไม่เอาคุณเคียวยะเฮ้ยมีทองด้วยโอเคเดี๋ยวเราก๊อปปี้ทองมาขุดทองด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปาจะก๊อปปี้ให้ดูนะอ่ะหนึ่งสองสาม
ผมว่าขุดทองเนี่ยต้องผมว่าคุณแซม
ฮะมันได้เหรอคุณเคียวยะ
ได้ผมว่าคุณแซมมันเป็นนักขุดทองที่แข็งแกร่งที่สุด
มันให้อะไรนะ shift คลิกคลิกซ้ายคลิกขวาคุณนี่นะ มันทำยังไงอ่ะอ๋อนี่มัน shift หนีเหรออ๋อนี่ได้ทองแล้วคุณเคียวยะ
สวย
คุณมาคุณตามมา
เอาละผมนั่งผมนั่งผมนั่งขุดหาเพชรอยู่
อ๋อเหรอ
ยะ
อุ้ยตอนนี้ได้ทองมาเยอะเลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยก๊อปปี้ทองมาเยอะเลยนะอ่ะโอเคเราน่าจะได้ทองแล้วก็เอาไปให้เจ้า piglin นะคะแล้วเราก็ไปตีมังกรกันดีกว่าเออไปหา ender pearl ไปหาอะไรให้เรียบร้อยเลยดีกว่านะคะทุกคนโอเคเดี๋ยว ทุกคนดูดิ lapis เต็มไปหมดเลยอ่ะคือแบบหาเพชรไม่เจอจริงๆทุกคนแล้วดูดิต้องมาปั๊ม lapis นะคะเผื่อแบบเออ enchant ของอะไรอย่างเงี้ยนะคุณเคียวยะคุณเจออะไรบ้างไหมฮะ
ผมเจออย่างเดียวเลยผมว่ามันเป็นสิ่งที่คนต้องการ
อะไรอ่ะ
หิน แล้วก็หิน
ฮะ เพื่ออะไร
เจอแต่หินไม่เจอแร่เลย
<laughs> คุณเคียวยะเครียดแล้วนะทุกคนดูดิพี่ปาถึงกับแบบนั่งปั๊มทองเล่นแล้วอ่ะตอนนี้ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะเพชรหาไม่เจอเลยอ่ะ
มันมันมีมันมีมันมีพิษจริงใช่ไหมครับอ่ะ
แบบคุยแบบนั่งถามนะเกมเนี้ยมันมีเพชรจริงๆใช่ไหม
ผมนั่งขุดจน pickaxe ผมพังไปสี่ห้าอันแล้วมั้งเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเออใช่ใช่พี่ปาแบบนั่งขุดอะโดยพี่แอ๊กยังแบบจะพังแล้วอะมีเมื่อไหร่มันจะเจอสักทีนะทำไมเรามันดวงซวยขนาดนี้นะคุณเคียวยะ
จริงเฮ้ยคุณก็เจอเลยคุณป้าวู้ฮู้
จริงเหรอ
เจอเพชรเจอเพชร
เอ้ยคุณอยู่ที่ไหนอะคุณมารับหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมารับ
ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะไปหาคุณเคียวยะกันนะคะเพื่อที่จะไปหาเพชรยูฮูแล้วเราก็จะได้เพชรนะคะทุกคนแล้วเราจะได้เพชรเป็นกอบเป็นกำนั่นเองนะไหนคุณเคียวยะคุณอยู่ไหนเนี่ยมาเราทำการชิปคลิกขวานะคะแล้วก็เอาชิปขวาแล้วก็เอา
เย้เจอแล้ว
<laughs>
โอ้จะกูใช้ไม่เป็นกูใช้เวทมันไม่เป็นหรอ
เอ้ยเดี๋ยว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 ก๊อปดิ ก๊อป อ๋อก๊อปอ๋ออ๋อได้แล้วทุกคนเราก๊อปได้แล้วเย้ก๊อปได้แล้วก๊อปได้แล้ว
ไอ้ ไอ้
ก๊อปได้แล้วทุกคนเราก๊อปได้แล้ว
เดี๋ยวตาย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  ตายแล้วเอาโดน
โอเค ทุกคนเราก๊อปได้แล้วนะทุกคนนะ ที่เจอกับเอ่อผลงานที่น้องสร้างไว้ก็คือเจ้าเพชรนั่นเอง เพ <laughs> ชรเต็มไปหมดเลยยาฮ
เพชรนี่มีแต่เพชรเพชรเพชรแล้วก็เพชรเพชร
ู ใช่เจอเพชรเม็ดหนึ่งเนี่ยก็คือแบบว่าเราเสกได้ทั้งโลกเลยนะคะทุกคนนะ
โมเดลโมเดล เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอเราขุดเพชรได้แปดบล็อกเราก็ไปวางเป็นทำไอ้บล็อกใหญ่แล้วก็วางแล้วขุดขุดแล้วก็ใส่ใส่ใส่ไฟวู้ฮู้
อย่าอย่าอย่าเสร็จแล้วก็ตีมันก็ป๊อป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  แล้วก็จบเกมนะ
เอ้ย
แล้วก็นี่ได้ที่ขุดมาแล้วนะคะทุกคนยาฮู มาเรามาขุดเพชรกันดีกว่า นี่ เย้เพชรเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยยูฮู
อย่าเผลอขุดหมดนะคุณเคียวยะ เดี๋ยวไม่พอทำชุดเด้อ โอ้ทุกคนเพชรเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้โคตรดีอ่ะโหคุ้มค่าจริงๆเลยนะที่แบบฉันเนี่ยนะให้ลูกน้องเนี่ยมาเจอเพชรเนี่ย
จริงจริงจริงเดี๋ยวเดี๋ยวลูกน้องอ๋อเกิดไปเป่าเกิดไปแล้ว
โอ้
เกิดไปแล้ว
ดูดิเต็มไปหมดเลยอ่ะทุกคนนี่นี่โหทุกคนเราได้เพชรมาเยอะมากค่ะคือแบบเรารวยเละอ่ะยานะทุกคนเรารวยเละแล้วอ่ะฉันเป็นเสี่ยโยโย่อ่ะ
อย่าเอาเสี่ยวเราหัว
โอ้โหแบบเสียเลยนะทุกคนโอเคงั้นเราไปทำชุดเกราะกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนเราได้บล็อกเพชรมาแล้วเราต้องทำยังไงคะทุกคน
เสียลอย วางแล้วก๊อปแล้วก็วาง
พื้นที่มันแคบเหลือเกินโอเคพื้นที่มันแคบเราขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แล้วต้องเคลียร์
โอเคเพื่อที่เราจะได้ร่ำรวยนะแบบร่ำรวยแล้วก็คร่ำครึนั่นเองนะโอเคปึ๊บไป
โอ้โหเกินไป
โอ้โหอ่ะคุณเลยค่ะคุณคุณคุณเลยเชิญเชิญแล้วก็ขังคุณเทียยะไว้ตรงนี้แล้วกันอ้า
เราฐานะ ผมผมอ่ะเนี่ยจะขายผมจะกัดติดตัวเองสีนะ
เกือบแล้ว เกือบแล้ว ทุกคนเราได้เพชรไปเยอะมากเลยนะรวยแล้วรวยรวยเลยเออแต่มันมี quest มานะแบบว่าแบบมันเป็นไอเนี่ยอยากท้าเอออยากลองอะว่าเออเราเนี่ยสามารถ copy bedrock ได้หรือเปล่าล่ะเออมันเป็นบล็อกที่
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเกินไป
ไม่สามารถขุดได้เลยนะทุกคนนะแต่ก็คือแบบว่าอยากรู้อ่ะเอออยากรู้ว่ามันอะ copy ได้ไหมโอเคเดี๋ยวเราต้องขุดไปข้างล่างนะเอออ่ะทุกคนเราเจอ bedrock แล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า bedrock เนี่ยมันสามารถ copy ได้หรือเปล่านะโอเคถ้า copy ได้นี่แบบโอ้โหทางเดี๋ยวปิดหมดเลยนะอย่าขังตัวเองแล้วกันนะ
สบายมือ
เออ
ขังขังคุณปาให้
เอ้า ทุกคน
ไม่ได้หรอก
มัน copy bedrock ได้ค่ะ
อ้าวเอาไปทำอะไร
เออเอามาขังคุณเคียวยะแล้วกันนะคะตอนนี้พี่ปาก็เอา copy ไปแล้ว
เอางั้นเราจะไม่ลงไปเลยคน
ทุกคนเดี๋ยวเราไปขังคุณเคียวยะกันดีกว่า
ไปทุกคนหนี
ไอ้ยาคุณเคียวยะคุณจะไปไหนน่ะคุณมานี่เลยนะเอาเอ๊ะ
อย่าไป
โอเคโอเคถ้างั้นเราไม่แกล้งคุณเคียวยะแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเราไป สร้างประตูนรกเลยดีกว่าแล้วเราก็จะไปนรกแล้วกันแล้วก็ไปตีเบ้ย เยอะแยะจะไปหมดเลยโอเคนะคะทุกคนไปกันโอเคค่ะทุกคนก็คุณเคียวยะทำการสร้างประตูนรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเราเข้าไปข้างในเลยคุณเคียวยะจุดเลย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 
ไป let's go จุดเลยจุดเลยจุดเลยต้องนะ
คุณอะไรจุดคุณอะไรจุดคุณอะไรจุด
นี่เรียบร้อย
ไป let's go โอเคทุกคนทุกคนทุกคนนี่นี่เรามาถึงที่นี่แล้วเราเจอเบสแล้วเราต้องทำยังไง
เราต้องฆ่าไงล่ะ
อุ้ย คุณยะคุณยะคุณยะคุณอยู่ไหนโอเค อ่าเออ
เฮ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยเฮ้ยมันเยอะมากมันเยอะมาก
เออ เออมันกระโดดยังไงอ่ะเออโอเค
ระวัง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 มันเยอะมากมันเยอะมาก
โอ้ยโอ้ มานี่
ตายตายตาย
ไม่ไม่ไม่โอ้จะตาย ขนาดเชือกเพชรยังไม่รอดเลยโอ้ย
แอบแล้วแอบแล้ว
ไปทุกคนมาต่อต่อพอพอดีคุณเคียวยะเนี่ยทำถังเก็บน้ำไว้ได้นะคะโอเค
แล้วถ้าเราโดนไฟแล้วเราก็แค่วิ่งกลับไป
โอเคเราได้เราเอาแท่งเบสมาไม่เยอะนะคะเพราะว่ามันโอ้ยจะตายแล้ว
ก็มันก็ไม่ได้นะคุณปา
ใช่ใช่มันก็ไม่ได้แล้วไอ้ตัวนั้นมันตีแรงมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราต้องหาทางกลับบ้านแล้วเนี่ยคุณคุณเคลียร์เอ้ยโอเคแล้วก็คุณมีแท่งเบสอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเอามารวมกับน้องเลยก็ได้โอ้โหมันมองหน้าเลยโอเคทางนั้นต่อไปเราก็ไปหา Piglin กันเลยดีกว่าค่ะไปกันทุกคนคะก็ตอนนี้นะคุณเคียก็ทั้งหมูนะ <laughs> แล้วก็ Piglin เนี่ยมา ไอเนี่ยคุณจับมาผสมกันโอเคหวังว่าเราเนี่ยจะได้
สมเลย
Ender Pearl นะคะมาเยอะๆนั่นเองเพื่อที่จะมาเปิด stronghold นะคะเอ้ยไปเปิดประตู dragon นั่นเองนะ
อุ้ยมันโยนมันโยนมันเลยมันไม่พอใจ
ใช่ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวรอแล้วกันนะคะทุกคนโอเคนะถ้างั้นเราก็ไปเจอทีเดียวตอนที่เราเนี่ยหา stronghold เจอเลยกันเลยดีกว่านะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะโอเคถ้างั้นไปกันอ่ะคุณเชยะคุณ
หืม
อ่ะวางวางเลย
ป้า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 
วาง อ่ะเอาวางวางวาง วางวาง ไปฮึบตุ่มโอเคแล้วก็ไปตีโยโยโยไปตีมังกรแล้วทำยังไงทำยังไงโยโยแล้วก็เราก็ทำการนะคะหาบล็อกมานะโยอ่ะแล้วเราก็ทำการยิง
เอิง ชัว คุณปา
Ender Crystal เลยนะคะโอเคไปยิงไป ยิงไป ไม่โดนก็ยิงไปก่อนนะคะทุกคน <laughs> โดนไม่โดนก็ค่อยยิงไปก่อนนะทุกคนอ่าปึ๊บ เฮ้ยมันไม่โดนว่าเสาเตี้ยๆแค่นี้ยิงไม่โดนนี่ป้าตอนนี้น้องพยายามก้มหน้านะเพื่อที่จะไม่มอง Enderman นั่นเองนะคะเพราะว่ามันเป็นตัวเกะกะนั่นเอง
อย่าอย่าไปตามตามมันไอ้พวกนี้มันมองตากันไม่ได้หรอกเห็นแล้วแบบอารมณ์ไม่ดี
ใช่ ใช่นะคะก็เงยหน้าแล้วกันนะเงยหน้า
มองตาไม่เฟี้ยว
เงยหน้าอ่ะเดี๋ยวทำการยิงนะคะยิงโอเคแล้วทุกคนก็ทำการเคลียร์เสาทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะอ่าสร้างอาณาเขตก่อน <laughs> กลางอาณาเขต
ผมน่ะนะเตรียมอาวุธลับมาแล้วแหละก่อนที่ผมจะโดดตกตายเมื่อกี้
อะไรอ่ะคุณเคียคุณเตรียมอะไรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารู้รอมันลงมาก่อนตอนที่เราทำอะไรไม่ได้แล้วเทก็มันลกพวบพวบพวบเลยครับ
โอเค มา เฮ้ยทำไงอ่ะเฮีย
จะรู้เลย
คุณคุณโดนมันเป่าลมตดให้หรอก
เออมันโดนยิงเลยมันไม่ลงมาเลยไอ้นี่
เออไอเดียป๊อตนะป๊อตอยู่นะทุกคนมันเป็นไรอ่ะทำไมมังกรมันไม่ลงมาเลยอ่ะแบบเหมือนมันรู้อ่ะโอเคทุกคนมันลงมาแล้วทุกคน โอเคลงมาละ
นี่แหละได้เวลาผู้ชมยังเฉิดฉาย
ไหนไหนไหนทำไงทำไงทำไง ฮะอ๋อ แล้วก็ทำไง ทำไงไปดิ
เข้าใจไม่ได้
โอเค
โอ้
โอเคโอเคเนี่ยน้องตีเตียงมาแล้วโอเคโอเค
โ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปตีมังกรอ้าวเข้าไปตีก่อน
อ้ยก่อน
โอ้โห
อืมอ๋อไกลแล้ว
จะตายจะตายทุกคนจะตายจะตายว้าขอพักก่อนไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมมองไม่มองตา
อ่าเราเราตายแล้ว
เออมาทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ยมังกรเดี๋ยวรอมังกรมันลงมาอีกรอบนึงแล้วกันนะคะทุกคนมันจะได้ไม่
เซระเบิดเซระเบิดรอน
เออใช่เซตเซตระเบิดเลยคุณเคียวยะมันจะได้ไม่เสียเวลานะทุกคนนะ
เซระเบิด เซระเบิด
โอเคมันมันลงมาข้างล่างแล้วโอ้โห โคตรนี่โอ๊ย
โอ้ตาย
เฮ้ยนะ เฮ้ยเดี๋ยวน้องจะตีฆ่าจะฆ่ามันตีมันตีตีพุงผ่าผ่าพุงเอาเครื่องในมาเครื่องในมาแล้วทำอะไรต้มต้มอ้า
รักแค้นผมด้วยผมกลับมาล้างแค้นมาแล้ว อ๋อวันนี้เป็นแล้ว
จะตายเลือดเหลือหนึ่งรอด
ของตกนะ
โอเคทุกคนเราก็ทำการปิดชีพมาอีกรอบนึงให้มาคุณยะคุณมาคุณมาก่อนเร็วๆเดี๋ยวก่อนน้องจะตายโอเคโอ๊ยไม่ถึง
จะมาแล้วพี่ชีพ
เอ้า โอ้ยกว่าจะได้ปิดชีพโหกว่าจะได้แบบรอมันลงมาทุกคนก็ปาไปแบบสามสิบนาที เวอร์เวอร์ไม่ใช่นะโอเคเออฆ่ามาได้สักทีโอ้โห
เอ้ ย
กว่าจะฆ่าได้ โอเคเป็นไงกันบ้างคะชอบไหมคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง RAF4EL แล้วก็คุณเคียวยักษ์คุณก็ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปรู้กันว่าคลิปอะไรค่ะไปกันบ๊ายบาย